สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Auto Week วันนี้เราพาทุกคนมาเจอกับรถที่เป็นมากกว่าตำนานแห่งสายลุย รถที่ชื่อของมันคือสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพบนถนนทุรกันดารและยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณความเป็น Jeep อย่างเต็มขั้นนี่คือ สองพันยี่สิบห้า Jeep Wrangler รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงรูปลักษณ์คลาสสิกแต่พัฒนาทุกมิติให้ทันยุคสมัยมากขึ้น มองจากภายนอกสิ่งแรกที่คุณสัมผัสได้คือดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Jeep Wrangler ยังคงอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทรงเจ็ดช่องแนวตั้งไฟหน้าแบบกลมเอกลักษณ์และแนวเหลี่ยมสันที่ชวนให้นึกถึงรถทหารในยุคก่อน ไฟหน้าเลดรอบใหม่มีดีไซน์วงแหวน Daytime Running Light รอบดวงไฟทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้นแต่ไม่เสียความคลาสสิก กันชนหน้าดีไซน์ให้มีความลุยพร้อมฮุกลากสีแดงแบบออฟโรดจริงจังมุมปะทะของกันชนยังคงสูงช่วยให้สามารถปีนป่ายบนพื้นผิวครุขระได้แบบไร้กังวล ซุ้มล้อมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดุดันขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยหุ้มยางออลเทอเรนที่พร้อมบุกทุกเส้นทาง มุมมองด้านข้างบ่งบอกชัดว่านี่คือรถที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อถนนเรียบ ตัวถังเหลี่ยมสูงตั้งแต่บานประตูฝาปิดฝากระโปรงไปจนถึงแนวหลังคาทุกอย่างดูแข็งแรงแต่ก็สวยในแบบจี๊ปหลังคาสามารถถอดแยกได้ทั้งส่วนหน้าและหลัง เช่นเดียวกับประตูและกระจกบานข้างที่สามารถถอดได้ทั้งหมด เพื่อประสบการณ์การขับขี่แบบเปิดโล่งสไตล์จี๊ปแท้ๆ ด้านท้ายยังคงเป็นฝาท้ายเปิดด้านข้างพร้อมยางอะไหล่ติดท้าย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Wrangler เสาไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่แบบเหลี่ยมเสริมความคมให้ท้ายรถดูทันสมัยมากขึ้น ด้านบนติดตั้งกล้องมองหลังพร้อมระบบล้างเลนอัตโนมัติ และยังรองรับการติดตั้งกล้องรอบคันในรุ่นสูงสุด เมื่อเปิดเข้ามาด้านในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือ Jeep Wrangler ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับความพรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาก แผงแดชบอร์ดใหม่ทั้งหมดถูกออกแบบให้ดูทันสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายของความดิบแบบจี๊ปเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงเดินด้ายคู่และเสริมโฟมแน่นขึ้นเพื่อรองรับการเดินทางระยะไกลได้ดีขึ้น จุดเด่นคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วในรุ่นใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบ Infotainment ใช้ Uconnect รุ่นล่าสุดที่ลื่นไหลและใช้งานง่าย หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลแบบปรับเปลี่ยนได้ ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกแสดงข้อมูลที่ต้องการได้อย่างชัดเจน ระบบควบคุมแอร์แบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์แถวหลังมีช่อง ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C ให้ทุกที่นั่งและยังมีปลั๊กไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สำหรับชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ ในระหว่างทริปยาวเบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของและยังมีช่องเก็บของใต้พื้นกระบะท้ายที่ลึกกว่ารุ่นเดิม ในเรื่องของสมรรถนะ Jeep Wrangler ปี สองพันยี่สิบห้า มีขุมพลังให้เลือกหลายรูปแบบโดยรุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดกว่า สี่ร้อย นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าแรงพอตัวเมื่อเทียบกับรถสายลุยใน segment เดียวกัน และยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ วี หก สามจุดหก ลิตรสำหรับคนที่ต้องการเสียงคำรามและแรงบิดที่แน่นอน อีกหนึ่งไฮไลท์คือรุ่น Plug-in Hybrid สี่ เอ็กซ์ ที่ให้กำลังรวมกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ทำให้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ระยะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับคนที่ใช้ในเมืองแต่ยังอยากได้รถลุยแท้ ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี มีให้เลือกทั้ง Command Track และ Rock Track ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยพร้อมโหมดขับขี่ที่ปรับได้ทั้งแบบ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล และ สี่ Auto รวมถึงระบบบล็อกเฟืองหน้าหลังและ Disconnect Sway Bar ที่ช่วยให้ปีกระหนกหน้าขยับอิสระเพื่อปีนผ่านพื้นที่ต่างระดับได้ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่รถ SUV ธรรมดาให้คุณไม่ได้ ช่วงล่างหน้าแบบ Solid เอ เอ็กซ์ แอล พร้อม Coil Spring และช่วงล่างหลังแบบ Multi-Link ถูกจูนมาเพื่อรับแรงกระแทกจากเส้นทางออฟโรดได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ก็ยังให้ความนุ่มนวลบนทางเรียบแบบไม่โยนหรือกระด้างจนเกินไป พวงมาลัยแม่นยำมากขึ้นด้วยการปรับปรุงระบบ Power ใหม่ ด้านความปลอดภัย Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ละเลยเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยอีกต่อไป โดยมีระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอด กล้องรอบคัน และระบบตรวจจับจุดอับสายตาเสริมความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง เมื่อพูดถึงราคา Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า จะแตกต่างกันไปตามรุ่นและออปชั่น เริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่น Sport S ไปจนถึงรุ่น Rubicon หรือ Rubicon X ที่มีราคาแต่ สองจุดแปด ถึง สามจุดสอง ล้านบาท โดยเฉพาะรุ่น สี่ เอ็กซ์ Plug-in Hybrid ที่อาจสูงกว่านี้ขึ้นอยู่กับประเทศที่จำหน่ายและอัตราภาษี ถ้ามองเทียบกับ SUV สายลุยแบบแท้จริง Jeep Wrangler ยังคงยืนหนึ่งในด้าน ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจนความสามารถในการปีนเขาลุยโคลนลุยน้ำและยังมอบประสบการณ์ขับขี่แบบเปิดหลังคาและถอดประตู ที่ไม่มีรถคันไหนให้คุณได้เท่านี้ แม้ว่าอาจไม่ได้เหมาะกับคนที่ใช้ในเมืองล้วนๆ แต่สำหรับคนที่มีหัวใจนักผจญภัย Wrangler คือคำตอบที่ไม่มีคำว่า ผิดหวัง และนั่นก็คือรีวิวเต็มๆสำหรับ Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบสไตล์ที่บึกบึนลุยได้ทุกทางแต่ก็ยังสะดวกสบายภายในเมือง รุ่นนี้อาจเป็นรถในฝันของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบสเปคไหนที่สุด หรืออยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เสียงเพลง Outro พร้อมภาพรถวิ่งขึ้นเขา ผ่านลำธาร และปิดท้ายด้วยมุม slow โชว์ไฟหน้าเลดกลมสุดคลาสสิก